อ่าครับสวัสดีครับกับทีมงานโกมลสายลมเนาะมื้อนี้ก็ ปรับปรุงสถานที่ เฮ็ดนา มื้อนี้มานำกันสองคันเนาะครับ สี่สิบกับห้าศูนย์หนึ่งแปด อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าอยู่ดงอยู่ท่าเนาะ เสียงจักจั่น น้องสนั่นหวั่นไหว เดือนเมษากะสิเริ่มอีกแล้วมื้ออื่นนี้สิได้ดำไร่ดำนาอีกแล้วครับผม เตรียมไร่นาตะกร้า ตกแต่งสถานที่ปรับปรุงภูมิทัศน์ <laughs> กะงานมื้อนี้กะบ่หลายครับ ประมาณสองไร่กว่า ปรับเฮ็ดเป็นไร่เดียวเนาะ มานำกันสองคันเนาะมื้อนี้ <laughs> อยู่โซนทั้งพีละแถวสนามบิน นครพนมครับ ทีมงานโกมลสายลมก็ดี ภาพบรรยากาศรอบๆกะ น้องจักจั่นเนาะ น้องจักจั่นน้องแมงออกแมงอี ฝนก็บ่ตกลงมาเนี่ย ดินยังบ่ง่ายนี่โอ้ยขี้ฝุ่นง่ายกบพี่น้องเอ้ยโพดละ เสียงทอดลั่นๆ อันนี้ก็ห้าศูนย์หนึ่งแปดเนาะ ใช้งานก็ ห้าปีแล้วใกล้สิเป็นไทยแล้ว ผู้ใดใจรักในด้านงานด่านงานไทยก็ ห้าสิบแรงเนาะครับพอดี ภาพบรรยากาศ หน้างานเฮาก็ดี